สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำเป็ดย่างนะคะ แต่ว่าอบเอาด้วยจ้ะ หรือว่าจะเรียกว่าเป็ดอบก็ได้นะ <laughs> นี่ไปได้เป็ดมาตัวหนึ่ง เขามีมีคอมาให้ด้วย <laughs> แล้วก็มีนี่ ตับ ก็มีกึ๋นนิดนึง นี่เดี๋ยวมาหมักซอสกันจ้า มาโขลกกระเทียมพริกไทย แล้วก็เม็ดผักชีนะคะ พอดีไม่มีผักชีสดเนาะ ไม่มีรากผักชี ก็จะใช้เป็น นี่จ้ะ เม็ดผักชีบด ใส่ไปเลย แล้วก็พริกไทยป่นนะคะ นี่ตำเลยจ้า ต่อไปก็ใส่น้ำตาลนะคะ รสดี ผงนัว แล้วก็ซีอิ๊วขาวจ้า ซอสฝาเขียว ไม่มีซอสหอยด้วยจ้า พอดีหมด ไปหาซื้อก็ไม่มี นี่แหละ <laughs> อยู่เมืองนอก มีแค่ไหนก็กินแค่นั้น มันจะไปหาซื้อก็ไม่ทันแล้วเนาะ มันเย็นแล้วอะ่ะ วันนี้ไปเดินอยู่ร้านไทยก็ไม่มี ต้องไปนู่น น่าจะต้องได้ไปอ่าช้อปปิ้งใหญ่ กินแบบนี้ไปก่อน แซ่บคือเก่าแหละ เป็ดย่างแบบบ้านๆเนาะ ใส่แค่นี้แหละ ปกติจะทำแบบเป็ดย่างแบบพะโล้อ่ะ กลิ่นเครื่องเทศ กลิ่นเครื่องพะโล้ รอบนี้ทำแบบบ้านๆเนาะ ใส่แค่นี้แหละ ต่อไปก็ราดน้ำซอสนะคะที่ผสมไว้นะคะ ราดเข้าไป นี่แหละกลิ่นไอของเป็ดย่างบ้านๆ คิดถึงบ้านเลยเนาะ อยากกินแบบบ้านเราอะ เป็ดย่างแบบเตาถ่าน <laughs> แต่นี้อบเอาเด้อ บ่มีถ่าน <laughs> เสร็จแล้วจ้า เป็ดพร้อมเข้าเตาอบนะคะ นี่ สุกแล้วนะคะ เป็ดย่างของเรานะคะ หรือเป็ดอบนั่นเอง นี่ อู้ สี ใช้ได้ แต่รสชาติไม่รู้นะ เพราะว่าเครื่องไม่ครบ <laughs> น่ากินอยู่เด้อ โอเคค่ะ เสร็จแล้ว แหม่มก็จะไปตำส้มตำกินกับเป็ดย่างเป็ดอบนะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ